วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า
ลูกเสือ ตรง ทำความเคารพประธานในพิธี ตรงหน้า ระวัง วันทยา วุฒิ เรียบ อาวุธ ตามระเบียบ พัก
การกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีและนำกล่าวคำปฏิญาณ
ลูกเสือ เตรียมกล่าวคำปฏิญาณ ตรง ลูกเสือกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ประธานในพิธีให้โอวาท จบคำให้โอวาท
ลูกเสือ ตรงหน้า ระวัง วันทยา วุฒิ เรียบ อาวุธ ลูกเสือเตรียมสวนสนาม แบก อาวุธ สวนสนามเลี้ยวขวา หน้า เดิน
เกล้า เจ้าประชา ก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ